ลูกค้าคิวที่หนึ่งเชิญค่ะ
ผมครับ นี่ครับบัตรคิว
อ่ะได้ละ
เอิม แม่ค้าทำไมให้น้อยจังอ่ะ ขอเพิ่มสักหน่อยได้ไหมครับ
เพิ่มไม่ได้หรอกนะถ้าอยากได้เนี่ยก็ไปต่อคิว ฉันเนี่ยตักให้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบเท่านั้น
ฮะ มีแบบนี้ด้วยเหรอ ปกติร้านอื่นเขาให้ลูกค้าตักเองด้วยซ้ำนะครับ ไม่ใช่ให้ลูกค้ามารอรับคิวแบบนี้
ทำไมรอไม่ได้เหรอรอแค่นี้มันจะเป็นอะไรไปและร้านอื่นเป็นยังไงเนี่ยฉันไม่รู้หรอกนะแต่ร้านฉันเป็นแบบนี้ไงช่วยเข้าใจด้วย
ทำไมนานจังเลยวะ คิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อแต่ที่ฉันสั่งให้แค่นี้เนี่ยเพราะเห็นว่าคุณเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวถ้ากินไม่หมดก็เหลือให้พูนจานอีกมันเสียดายของเปล่าๆรู้ไหม
ไม่ต้องกลัวเสียดายของหรอกครับ ผมรู้ limit และตัวผมดี และอีกอย่างให้แค่นี้กินสิบจานก็ไม่อิ่มหรอกครับ ขอเพิ่มด้วยครับ
ฉันไม่ตักเพิ่มให้หรอกนะถ้าอยากได้เนี่ยก็ไปต่อคิวใหม่เห็นไหมวันนี้เนี่ยลูกค้าร้านฉันยังจะตายฉันต้องตักให้ครบทุกคนก่อนถึงจะตักเพิ่มได้อะ
ฮะ ต้องตักให้ครบทุกคนเลยเหรอครับ เปิดร้านบุฟเฟ่ต์แต่ให้ลูกค้าแบ่งอาหารกันกิน ผมว่าไม่ต้องเปิดหรอกครับร้านบุฟเฟ่ต์ไปเปิดแบบ à la carte เถอะครับ ไม่น่ามาเลยร้านนี้บุฟเฟ่ต์ไม่จริง
โอ๊ยอะไรกันจ่ายแค่ห้าสิบเก้าบาทจะอะไรนักหนาฮะน่ารำคาญจริงๆเจอลูกค้าแบบนี้เนี่ย ลูกค้าคิวที่สองเชิญค่ะ
นี่ค่ะบัตรคิว
นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
แม่ค้าคะ ฉันขอหมูเพิ่มสักสี่ห้าชิ้นไม่ได้หรอคะ แม่ค้าตักให้แค่นี้ ฉันกินไม่อิ่มหรอกค่ะ
นี่คุณฉันสั่งให้เท่าไหร่ก็กินเท่านั้นแหละอย่าเรื่องมากใช่ไหมถ้าเกิดว่ากินไม่อิ่มเนี่ยก็ต่อคิวมาอีกรอบนึงแล้วกันเห็นไหมว่าลูกค้าเนี่ยเขาต่อคิวรอกินอยู่อ่ะเชิญค่ะเชิญไปนั่งได้ละ
ฉันไปอยู่แล้วค่ะ ไม่เห็นต้องพูดแบบนี้เลย รู้ไหมคะ ฉันอุตส่าห์ขับรถมาจากพะเยา เพื่อมากินข้าวขาหมูจากแม่ค้าเลยนะคะ ไม่คิดเลยนะ ว่าแม่ค้าจะเสียมารยาทแบบนี้
ฉันจะมีมารยาทกับคนที่มีมารยาทกับฉันก่อนเท่านั้นแหละคนที่โลภมากแบบคุณเนี่ยฉันไม่อยากมีมารยาทด้วย
ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกแย่ ถ้าฉันรู้ว่าแม่ค้านิสัยแบบนี้ ฉันไม่เข้าร้านมาตั้งแต่แรกหรอกค่ะ
ไม่เข้าก็ไม่เข้าจ้าเพราะฉันเนี่ยไม่ง้อลูกค้าแบบคุณหรอกงั้นเชิญคุณเนี่ยไปกินร้านข้าวขาหมูที่เขาให้เยอะๆสิคะเชิญค่ะออกไปเลยค่ะ
ฉันไปแน่ และฉันจะไม่มาเหยียบร้านนี้อีก แล้วคุณจะเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
หน้อยคนอะไรหน้าตาก็ดีแต่เสียมารยาทชะมัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปฉันไม่กลัวหรอกเว้ยก็แค่คำขู่ของไอ้พวกขี้แพ้ชวนตี ลูกค้าคนที่สามเชิญค่ะ เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย คิวที่สี่เชิญค่ะ
เออครับ ผมครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
เออแม่ค้าครับ ขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากตักเพิ่มเนี่ย ไปต่อคิวอีกรอบหนึ่งนะคะ ฉันให้ได้แค่นี้แหละ
น่าเสียดายจังเลย อุตส่าห์ขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อมากินร้านนี้โดยเฉพาะเลย แต่คงได้กินแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เพราะเดี๋ยวบ่ายสองก็ต้องกลับกรุงเทพซะละ อุตส่าห์ตั้งใจมารีวิวร้านนี้แท้ๆแต่คงไม่ได้รีวิวแล้วละมั้ง
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรรีวิวรีวิวนะคะ คุณเป็นคนดังใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมเป็นอินฟูชื่อดัง รีวิวร้านอร่อยๆทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าร้านไหนที่ผมไปเนี่ย ร้านนั่นก็จะกลายเป็นร้านดังระดับมิชลินเลยนะครับ
จริงเหรอคะ งั้นโอกาสของฉันก็มาถึงแล้วล่ะสิ เออคุณคะ งั้นรบกวนคุณเนี่ยช่วยรีวิวข้าวขาหมูบุฟเฟ่ต์ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ คุณจะจ้างผมเหรอ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะ ว่าค่าตัวผมเนี่ยระดับหกหลักเลยนะ
หกหลักเลยเหรอคะ ทำไมแพงจังเลยอ่ะ ฉันไม่มีเงินจ้างคุณหรอกค่ะ
งั้นเอางี้ไหมครับ ผมมีข้อเสนอให้คุณ คุณสนใจไหม
ข้อเสนออะไรเหรอคะ บอกมาเลยค่ะเผื่อว่าฉันอยากจะสนใจ บอกมาเลยค่ะ
ถ้าคุณตักข้าวขาหมูให้ผมจนพูนจาน เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีวิวให้คุณแบบฟรีๆ ไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวเลย ดีไหมครับ
ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ครับ
เฮ้ย คนดัง แป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ย คนดังมาร้าน โอ้ย ส่วนผักก้านนี้เนี่ย ฉันแถมให้นะคะ
ครับ
นี่เอาไปแบบจุกๆเลยค่ะ กินเยอะๆเลยค่ะ ลูกค้าจะได้เข้าร้านเยอะๆเนาะ แล้วก็ไข่ด้วย นี่ค่ะ เอาไปให้หมดเลยนะคะ แล้วฉันเนี่ยจะรอดูคลิปนะคะ หวังว่าคุณเนี่ยจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังเนาะ
แน่นอนสิครับ
เฮ้ย คนดังมารีวิวร้านให้ฉัน งั้นร้านฉันก็ต้องมีลูกค้าเข้าเยอะแน่ๆเลยอ่ะ เฮ้ยดีใจที่สุดเลย
ยายแม่ค้าสองมาตรฐาน ฉันประจานแน่
จริงด้วย ฉันก็ขับรถมาจากต่างจังหวัดเหมือนกัน ไม่เห็นได้เยอะแบบนั้นเลย
<laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวร้านขาหมูบุฟเฟ่ต์ห้าสิบเก้าบาทนะครับ หน้าตาอาหารเนี่ยผมให้ไปเลยครับสิบคะแนน แต่นิสัยของแม่ค้าร้านนี้ เอาไปเลยครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย ผมยังไม่เคยเจอร้านบุฟเฟ่ต์ร้านไหน ที่บริการอาหารลูกค้าเนี่ยได้ทุเรศขนาดนี้เลยนะครับ
ไหนคุณบอกว่าจะมารีวิวอาหารให้ฉันไม่ใช่เหรอทำไมมาด่าฉันเนี่ยเสียหายแบบเนี้ย
ผมไม่ได้ด่าคุณนะครับ ผมก็รีวิวอยู่นี่ไง คุณไม่เคยได้ยินเลยไงครับ รีวิวแบบไม่อวยอะ และสิ่งที่ผมพูดมันก็เป็นความจริงทั้งหมด ทุกคนครับ ดูนี่ครับ นี่แหละครับ เจ้าของร้านบุฟเฟ่ต์ดูครับ ทุกคนรู้ไหม ถ้าผมไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นอินฟูชื่อดังเนี่ย ขาหมูจานใหญ่จานเนี้ยผมไม่ได้กินหรอกนะครับ ดูครับทุกคนดูครับ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะมานี่
หยุดทั้งคู่นั่นแหละ
แกเป็นใครมาเสือกอะไรด้วยมันไม่ใช่เรื่องของแกสักหน่อย
ทำไมผมจะเสือกไม่ได้ คุณอย่าลืมนะครับ ผมก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน และอีกอย่าง ผมก็อยากประจานร้านคุณด้วย
เฮ้ย
ทุกคนดูสิครับ ให้เนื้อขาหมูเท่ากับเศษอาหารหมา แถมยังไม่พอด่าลูกค้าอีก คนแบบนี้ควรสนับสนุนเหรอครับ
ใช่ค่ะ นอกจากจะด่าลูกค้าแล้วเนี่ย ยังสองมาตรฐานอีก เห็นเขาดังหน่อย ก็ยกขาหมูทั้งถาดให้เขาหมดเลย
ฉันไม่เคยทำแบบนั้นสักหน่อยถ้าพวกแกไม่รู้อะไรเนี่ยก็หุบปากไปเลยดีกว่า
ดูสิครับทุกคน นอกจากจะเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ย ยังจะหน้าด้านโกหกอีกนะครับ คิดจะทำอะไรก็ให้มันใจใจหน่อย ลูกค้าก็มีหัวใจเหมือนกัน คุณเองก็อยากให้ลูกค้าเห็นใจคุณ แล้วทำไมคุณไม่เห็นใจลูกค้าบ้างล่ะ
ฉันไม่เห็นใจลูกค้าตรงไหนฮะพวกคุณมากินบุฟเฟ่ต์ในราคาห้าสิบเก้าบาทจะให้ฉันตักให้เยอะแค่ไหนฮะถึงจะพอใจอะรู้ไว้ด้วยนะของทุกอย่างเนี่ยมันมีต้นทุนพวกคุณเป็นแค่ลูกค้าจะไปรู้อะไรฮะ
จริงอยู่ค่ะที่พวกเราทุกคนเนี่ยเป็นแค่ลูกค้าแต่ฉันจะบอกให้นะคะการที่คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ นี่ราคาบุฟเฟ่เนี่ยคุณก็เป็นคนกำหนดเองคุณจะมาโวยวายบอกว่าขาดทุนแบบนี้ไม่ได้นะคะ งั้นถ้าคุณกลัวขาดทุนมากก็กำหนดราคาบุฟเฟ่ที่มันสูงกว่านี้สิคะ
ถ้าฉันทำแบบนั้นใครจะเข้าร้านอ่ะพอฉันตั้งราคาสูงไปลูกค้าก็ไม่เข้ามากินพอฉันตั้งราคาต่ำไปร้านฉันก็ขาดทุนถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะทำยังไงฮะ
แม่ค้าคำถามพวกนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมาถามพวกฉันหรอกค่ะคุณเองมากกว่าที่ต้องหาคำตอบคุณเป็นแม่ค้ากลยุทธ์ในการขายเนี่ยคุณมีอยู่แล้วนี่ฉันจะบอกให้นะคะคุณดูอย่างร้านอื่นๆที่เป็นบุฟเฟ่ต์สิคะขายเจ็ดเก้าหกเก้าร้อยเก้าเก้าเขายังอยู่ได้เลยคุณว่าจริงไหมคะ
จริงมั้งคะ
นั่นไงคะปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณมากกว่าว่าคุณเนี่ยจะแก้ปัญหานั้นไหม ฉันจะบอกให้นะคะจะเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งทีเนี่ยต้องคิดให้รอบคอบกว่านี้ค่ะไม่ใช่เห็นแก่ได้จะไม่สนลูกค้าเลยว่าจะพอใจหรือไม่ นี่ฉันบอกไว้ก่อนนะคะถ้าคุณยังคิดแบบนี้อยู่แล้วก็รับรองได้เลยค่ะไม่เกินอาทิตย์เนี่ยร้านของคุณเนี่ยได้เจ๊งแน่ ฝากไว้คิดแล้วกันนะคะเหนื่อยที่จะพูดแล้วเหมือนกัน
ฉันต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ ที่เห็นแก่ตัวแบบนี้ คือฉันหมดเงินไปกับร้านนี้เยอะมากเลยค่ะ ที่ฉันทำฉันก็แค่อยากได้ทุนคืนเร็วๆ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำแบบนี้ ฉันสาบานเลยค่ะ ว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงร้านและจะไม่โกงใครแบบนี้อีกแล้ว
ผมหวังว่าคุณจะทำได้อย่างที่คุณพูด แล้วก็ไม่กลับมาทำอีกนะครับ แล้วคลิปพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะลบให้เอง ผมไม่ได้โกรธนะ แค่ไม่มากินร้านนี้อีก
ฉันต้องขอโทษพวกคุณสองคนอีกครั้งนะคะ ฉันสัญญาเลยค่ะ ว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ก็อย่างที่เขาว่านั่นแหละ โกงกินไม่มีทางเจริญ
ฉันดีใจนะคะ ที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ฉันคงไม่มากินร้านของคุณอีกแล้วล่ะค่ะเพราะมันเสียความรู้สึกจริงๆ
สำหรับผมเนี่ยคงไม่ต้องเดาแล้วนะครับ ผมคงไม่กลับมาที่นี่อีกเด็ดขาด และเรื่องวันนี้ผมจะปล่อยให้มันผ่านไป และจะไม่เอาคุณไปพูดให้เสียหายหาย เพราะการให้อภัยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ถ้าฉันเลือกได้ ฉันก็อยากให้ลูกค้าทุกคนกลับมากินร้านฉันอีกครั้ง แต่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วสินะ เพราะความเห็นแก่ตัวของฉันแท้ๆเลยทำให้ลูกค้าทุกคนหายไปแบบนี้
สิบจุดศูนย์ศูนย์ได้กินฟรีแล้วเว้ยไม่ต้องจ่ายแล้วกินฟรี
ยินดีด้วยนะคะคุณลูกค้า
เออคุณคะ ถ้าฉันกดได้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย ฉันกับเพื่อนก็ได้กินฟรีและไม่ต้องเสียเงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณลูกค้ากดได้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินกินฟรียกโต๊ะไปเลยค่ะ
ฮะ งั้นถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่งกดได้ พวกเราสองคนก็ไม่ต้องเสียเงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่มีข้อแม้นะคะว่าหนึ่งคนกดได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ถ้ากดแล้วไม่ได้อยากเล่นครั้งต่อไปต้องจ่ายเงินก่อนนะคะ ครั้งละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
แบบนี้นี่เอง เกลงไหม
ลองสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันเนี้ยจะได้กินฟรีไหม เออ ฉันกดเลยได้ไหมคะ
เชิญค่ะ
โอ๊ยแนน ไม่ได้อ่ะ แกลองเล่นดูสิ
โอเค เดี๋ยวฉันลองมั่งนะ เอ้า ฉันก็ไม่ได้เหมือนกันแก เสียดายจัง
อ่อนว่ะ โอ้ย คุณครับผมขอลองกดหน่อยได้ไหมครับ
เออ ได้ค่ะ ว่าแต่คุณลูกค้า กินอิ่มแล้วใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ <laughs> ผมกินอิ่มแล้ว
ค่ะงั้นเชิญกดได้เลยค่ะ
ครับ เอาวะ โถเว้ยโถเว้ยไม่เห็นจะได้เลยวะ เอ่อ คุณครับผมขอเล่นอีกรอบได้ไหมครับ
ได้ค่ะแต่ว่าต้องจ่ายเงินก่อนนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับ นี่ครับหนึ่งร้อยบาท เอาเว้ย โถ่เว้ย ไม่ได้เลยวะ อีกรอบแล้วกัน นี่ครับ โอ้ ครั้งนี้ก็ไม่ได้ โอเค ไปอีกรอบแล้วกัน โอ้ เฮ้ย รอบนี้ก็เกิน เฮ้ย รอบที่ห้าละ นี่ครับ โอ้ ไม่เห็นจะได้เลยอ่ะ
นี่คุณฉันว่าพอเถอะค่ะคุณเสียเยอะกว่าค่าบุฟเฟ่ต์อีกนะคะเนี่ย
เสียค่าบุฟเฟ่มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ค่าปรับที่ฉันจะโดนเนี่ยสิ โอ้ย คนอย่างฉันเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าปรับนะ เอ่อพอดีผมถือคติที่ว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ
งั้นเหรอคะงั้นก็ตามสบายเลยค่ะเชิญค่ะฉันจะรอดูแล้วกันนะคะ
เอาไงดีวะ เหลือร้อยกว่าบาทเองอะ ถ้าฉันกดไม่ได้แล้วก็ฉันไม่มีเงินมาจ่ายค่าบุฟเฟ่
คุณลูกค้าคะเล่นต่อไหมคะ
กับค่าปรับแน่ๆ
คุณลูกค้า คุณ
ครับ <laughs> ว่าไงครับคุณ
ฉันจะถามอะค่ะว่าคุณลูกค้าจะเล่นต่อไหมถ้าไม่เล่นต่อให้ฉันคิดเงินเลยไหมคะ
อ๋อครับเล่นสิครับ นี่ครับ เอาวะครั้งสุดท้ายละขอมันหมานแล้วกัน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย โอ้โห ไอ้เครื่องบ้าเนี่ยพอพอพอไม่เล่นละ
ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าไม่เล่น ฉันขอไปตรวจสอบอาหารก่อนนะคะ ว่าเหลือไหม จะได้คิดค่าปรับนะคะ รอสักครู่นะคะ
ไอ้คนคนเดี๋ยวก่อนครับ อุ้ย
นี่ค่ะ
โห เหลือเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
สั่งเยอะเกิน ดูเหมือนจะไม่ได้กินด้วยซ้ำ
ฉันว่าแล้วเชียวว่าคุณเนี่ยต้องกินไม่หมด ขนาดฉันเตือนแล้ว คุณก็ไม่ฟัง
โอ้ยบุฟเฟ่เมี่ยงทะเลของทะเลโคตรสดเลยอ่ะไหนขอชิมดูหน่อยสิว่าจะอร่อยแค่ไหนกันเชียว อืม เป็นไป โอ้ยโอ้ยกุ้งเน้นๆเลยอ่ะ หมูยอด้วยไหน ชิมหน่อยสิ โอ้ย อืม น้ำจิ้มเขาแซ่บของทะเลก็สด สั่งอีกดีกว่า นี่เอาเยอะๆไปเลย
ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เอ่อ คุณลูกค้าคะ ให้ฉันเอาไปเก็บครึ่งหนึ่งก่อนได้นะคะ เก็บตอนนี้ก็ยังทันค่ะ
อ๋อไม่ต้องเก็บหรอกครับเพราะว่าผมเนี่ยรู้ limit ของตัวเองดีครับ
ค่ะ คุณลูกค้าคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสั่งเยอะกินไม่หมด ทางร้านเราเนี่ยมีกฎนะคะ
อ๋อ ครับผมรู้ครับเพราะว่าผมเนี่ยอ่านหนังสือออก
ค่ะ งั้นก็กินให้หมดนะคะ
ครับ
ลูกค้าโคตรดื้อเลยว่ะ
อุ้ย ปลาหมึกตัวยังใหญ่เลยอะ เอาเว้ย เออคือว่าผมท้องเสียครับผมก็เลยกินได้นิดเดียวเองอะคุณแต่ของในถาดเนี่ยผมยังไม่ได้แตะเลยนะครับคุณก็เก็บเอาของพวกนี้ไว้ให้ลูกค้าคนอื่นกินต่อสิ
อะไรนะ ให้คนอื่นกินต่อเนี่ยนะ
คุณพูดแบบนี้ออกมาได้ไงคะ รู้ไหมว่าความคิดของคุณเนี่ยไม่เห็นแก่ตัวมากขนาดไหน คุณใช้ตาตุ่มคิดเรื่องไงอะที่จะเอาของเหลือให้ลูกค้าคนอื่นกินต่อ
ผมใช้กลืนคิดครับผมไม่ได้ใช้ตาตุ่มและอีกอย่างของพวกเนี้ยผมไม่ได้แตะต้องด้วยซ้ำ นี่คุณคุณเชื่อผมสิยังไงซะแม่ค้าเนี่ยก็เอาของพวกนี้ไปให้ลูกค้าคนอื่นกินอยู่ดี ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะเปิดร้านบุฟเฟ่ก็จริง แต่ฉันไม่เคยเอาอาหารเหลือไปเสิร์ฟให้ลูกค้าคนอื่นต่อ แม้ว่าอาหารพวกนั้นเนี่ยเคยเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วก็ตาม ไม่ต้องพูดให้เสียเวลาหรอกค่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้คนคนคน เออไอ้คน
อาหารเหลือทั้งหมดถ้าหักค่ากล่องออกไปแล้วน่าจะได้ประมาณหนึ่งกิโลทางเราปรับขีดละสองร้อยบาทหนึ่งกิโลมีสิบขีดจะเป็นเงิน สองพัน บาทค่ะ
เออนี่ พวกคุณสามคนเนี่ย ตั้งใจโกงผมใช่ไหม อ๋อ ผมเข้าใจแล้วพวกคุณสองคนเนี่ยเป็นหน้าม้าสินะที่หลอกให้ผมมาเล่นไอ้เกม สิบจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย
เอาคุณทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
เอ้าหรือว่ามันไม่จริงอ่ะก็ผมเห็นว่าคุณสองคนเนี่ยยืนลุ้นอยู่ตั้งนานนี่
สติค่ะ ฉันจะทำแบบนั้นทำไมล่ะคะ ฉันก็เป็นลูกค้าธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ และฉันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านนี้เลย ฉันไม่ได้โกงคุณค่ะ
เอองั้นแสดงว่าแม่ค้าคนนี้สินะที่เป็นคนโกงผมอ่ะ
คุณคะมันจะมากเกินไปแล้วนะคะฉันไปโกงคุณตอนไหนคะแล้วโกงอะไรคุณ
ก็นี่ไงไอ้เกมบ้าบอนี่ไงคุณหลอกให้ผมเล่นเกมบ้าบอนี่แล้วหลอกให้ผมเสียเงินกับมันอ่ะอีกอย่างคุณยังจงใจให้ผมสั่งของทะเลมาเยอะๆเพื่อที่จะเก็บเงินค่าปรับของผมไง
มโนเก่งจังเลยนะคะคุณอาหารทะเลเนี่ยฉันก็เตือนคุณไปแล้วว่าคุณอย่าสั่งเยอะเพราะจะเสียค่าปรับแต่คุณบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าคุณกินหมด เลขเกม สิบจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ยคุณก็เข้ามาเล่นเองฉันไม่ได้บังคับคุณซะหน่อย เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะความโลภของคุณค่ะอย่ามาหาคนผิดเลย
ใช่ค่ะฉันเป็นพยานให้ได้
ฉันด้วยค่ะ
คุณคะกินไม่หมดยังไงซะก็ต้องจ่ายค่ะค่าบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยห้าสิบค่าปรับเนี่ย สองพัน บาท รวมแล้วเป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ผมไม่จ่ายยังไม่ขายขี้โกงคิดเหรอว่าผมเนี่ยจะหลงกลคนแบบคุณ
นี่กลับมาเดี๋ยวนี้นะคะอย่าคิดนะคะว่าฉันเนี่ยจะให้คุณอะออกจากร้านฉันง่ายๆอะ
มาค่ะฉันช่วย
อยู่นิ่งๆนะ
ไอ้ปล่อยนั่นปล่อย
เอาล่ะจะจ่ายเงินให้ฉันดีๆหรือว่าจะไปจ่ายที่โรงพัก
โรงพักเลยเหรอ เออคุณครับคือว่าผมไม่มีเงินอะเงินของผมหมดไปกับไอ้เกมพวกนี้แล้วอะ
ถ้าไม่มีเงิน งั้น เอาสร้อยข้อมือและนาฬิกามามานี่
คุณจะบ้าหรือเปล่าของพวกเนี้ยเป็นของของผมนะครับอีกอย่างของพวกนี้ราคาก็แพงกว่าค่าปรับของคุณด้วยซ้ำอ่ะ
ฉันไม่สนหรอกนะคะว่าจะแพงกว่าหรือถูกกว่าในเมื่อคุณกินแล้วไม่จ่ายก็ต้องเจอแบบนี้แหละ อ๋อยังไม่หมดนะคะ เอามือถือมาด้วย เอามา
เออเอาให้ก็ได้ โหยก็จะไม่ให้เอาของพวกเนี้ยติดตัวกลับบ้านเลยหรือไงวะ
เอามาสิคะ
ครับรอแป๊บหนึ่งสิครับถอดอยู่นี่ไง นี่ครับ เอาไป พอใจหรือยัง
เดี๋ยว ยังไม่หมดค่ะ รองเท้า
อุ้ย นี่
แล้วก็ถอดเสื้อไปด้วย ถ้าคุณไม่ถอดให้ฉันแล้วก็ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปคุยในโรงพัก แต่รับรองได้เลยนะคะถ้าไปถึงโรงพักแล้วก็ ฉันเอาคุณเนี่ยไปนอนในคุกแน่
ติดคุกเลยเหรอเออก็ได้ครับก็ได้ โอ้ยไม่ต้องลุ้นหรอกผมไม่ถอดหมดหรอกนะ เฮ้ย มองอยู่ได้ เอาไปพอใจคุณหรือยัง
ค่ะ
ดีนะที่เหลือเตี่ยวนายให้อยู่อะ ไม่ต้องมอง